มีว่ามีพี่เปิดให้กินแหละ
มี
อยู่หน้ารถแล้วปัดน้องอยู่หน้ารถ
ยำเดิมนี่บ้านตะวันออก
ฮะ มีที่เกะ
โนโตเนี่ยซีตู้เจ็บนงกอเลยวิโยเจนอ่าน
เป็น
รถแล้วปัดน้องอยู่หน้ารถ
วันนี้จะอยู่ขอโอพีดีจ้ะ ฉันไม่เอาเข้ากอดตัวเองค่ะโอเคไหม
โอเค
ตัวเองหัดกินนะเนี่ยมันติดอย่างนี้เนี่ยโนโต
มันเหนียวนะขนมนี่น่ะ
เนี่ยแล้วมันติดคอเลย
โคได้ไง ที ถ้าไปเจอกู้ชีพผมมาพอดีทีนี้ ต้องไปถึง
พอมันจะถึงอนามัยแล้ว
รพ. สต. ก่อนนะก็ที่ผมมานะ ไม่รู้สึกตัวนะตัวอ่อนตัวนิ่มหมดเลย
คือเด็ก
ครับเด็กหายใจไม่ออก
ครับ อืม
หรือ
เนี่ย
ทีนี้ ผมมาผมก็ได้เรียนรู้กู้ชีพมา
ครับ
ผมก็เอามือ แนบกับหน้าอก
อืม
นี่ผมเคาะหลังไงปึ๊บปึ๊บนี่นะเคาะหลัง
อืม ครับ
ทีนี้เด็กร้องขึ้นมาเลย
เออ
มีเสียงขึ้นมาเลย
มีอะไรออกจากปากคอเด็ก
ไม่มี ยังไม่ออกครับยังไม่ออก
อืม อืม
แต่มีขนมติดคอไงขนมติดคอ
อืม
ผมก็มานี่ผมก็อยู่ตรงนี้แหละแต่ มาก็ผมก็ปฏิบัติตามไอ้ที่เรียนมาใช่ไหมเป็นกู้ชีพแต่ก่อน เอา มือซ้ายนี่แนบหน้าอกแล้วก็ มือขวานี่ กระทบหลังตบหลังจะได้ให้ไอ้เศษที่ติดคอออกมาทีนี้ ไม่ได้มันเหนียวติดคอไหมขนมนี้
อืมอืม
เลยพาไปไอ้ รพ.
อนามัย
อนามัยรพ.นี่แหละ
รพสต
รพ.สต.
โนโตเนี่ยซีตู้เจ็บนงกอเลยวิโยเจนอ่าน
เป็น
โลโซไหนเป็นแผ่น
เออ
นี่นะน้องให้น้องถือ
ครับ
ก็พอดีน่ะ พี่ชายเขาว่า ยายนมติดคอน้อง
โอ้ตอนนั้นน้องมีสติไหม
นี่แหละ มี ติดคอไปเลยติดคอก็ยายก็วิ่งไปอุ้มหลาน
นิ่งไปเลย อืม
นี่น่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่มีเศษอาหารเศษอะไรหรอกข้าวก็กินเสร็จแล้วก็
อ๋อ
เอาน้องไปดูให้ยายหน่อยยายจะกินข้าว
หน้า แต่ว่า หน้าจะกินขนมด้วยเนาะ
จ้ะยายก็ว่ากินขนมเลยติดคอ
โอ้
แล้วพี่ชายเขาก็บอกว่า ยายน้องติดขนมติดคอกินไม่ได้นะน้องกินไม่ได้นะ
อ๋อ
บอกว่าอย่างนี้นะยายก็เป็นคนบอกอะ
ยายก็สั่งไว้อยู่
จ้าสั่งอยู่นี่ไม่เป็นไรหรอกยายอย่างนี้นะ พี่ชายเขาน่ะ
ตอนที่ยายมาเห็นนี่หลานนิ่งไปเลยเหรอ
จ้าเห็นแล้วเกร็งไปเลยน่ะยายก็วิ่งอุ้ม อุ้มเลยนะนี่น่ะ